วนกวนออฟฟิศจำชื่อนี้ไว้ให้ดีนะครับ
ใช่แล้วค่ะ โอ้ยเสิร์ฟความสนุกกันแบบนี้แล้วช่วงหน้าจัดต่อเลยดีกว่าคุณขาเพลงเพราะของพี่มาเรียมเกรจำได้ใช่ไหมที่เขาเคยร้องทำไมต้องเป็นฉันคนเดียวอ่ะอยากร้องอีกแล้วนะคะ
จัดไป
นี่คือชื่อเพลงทำไมต้องเป็นฉันค่ะ
ครับ
เป็นเพลงจากอุ้มรักเกมลวง
เออ เพลงที่แล้ว
แต่คุณผู้ชมล่าสุดมาพร้อมกับเพลงใหม่อีกแล้ว หัวใจเลือกจำเพลงจากพายุทรายช่วงหน้าให้ดูมิวสิกวิดีโอพร้อมเสียงร้องแบบเต็มๆกันค่ะ
ช็อปลดราคาสินค้าราคาเดียวกันที่โลตัสทุกสาขากว่า สองพัน แห่งซี่โครงหมูสไลด์กิโลละ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทโลตัสซี่โครงหมูแพ็คหกสิบห้า บาทโลตัสข้าวหอมมะลิสองถุงสามร้อยสิบ บาทน้ำยาซักผ้า Rinse Excel ซื้อสองฟรีหนึ่งถึงยี่สิบแปดเมษายนนี้
รู้ไหมวิตามินซีที่ใช้สลายได้ในแสงแดด ลองนีเวซัน ซี เอ็น อี วิตามินซีเข้มข้น ผิวดูใส ขั้นสุด ซึมไว double lock วิตามิน พร้อมสู้แดด ต้องนีเวียกันแดด ซี แอน อี
ยาเม็ดซานเปียน บำรุงโลหิต บำรุงร่างกาย ยาเม็ดป่ายฟุง ยาเม็ดหงขาว บำรุงโลหิต บำรุงร่างกาย แก้ประจำเดือนไม่ปกติสำหรับผู้หญิง เป็นยาแผนโบราณ หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป
โอ้ยไม่ทันแล้ว แต่ถึงไม่ได้สระผมก็หมดห่วงกับเรื่องดราม่า Rejoice Rich โฉมใหม่ สูตรผมนุ่มลื่น พร้อม Argan Essence ต่อให้ต้องเจอนี่ หรือนี่ ผมก็ยังนุ่มสลวย พร้อมกลิ่นหอมติดผมยาวนาน จนใครก็ดูไม่ออกว่าไม่ได้สระผม ใหม่ Rejoice ผมสวยสยบจบดราม่า
ช่วยบำรุงผิวนุ่มทุกครั้งที่อาบด้วย ครีมอาบน้ำลักซ์สูตรใหม่ หอมกลิ่นละมุนของดอกซากุระผสาน Moisturizing Essence สองเท่าและไฮยาลูรอน ช่วยบำรุงผิวทุกครั้งที่อาบ เพื่อผิวดูนุ่ม ดูชุ่มชื่น ฉ่ำน้ำ ใหม่ลักซ์ดิวอี้ซากุระ
คุณค่าธรรมชาติของไทย ใหม่ซิตราไทยออร่าเจลน้ำหอม สัมผัสเชียงใหม่จากกลิ่นกุหลาบ ผิวดู bright ใส หอมนาน และสารสกัดสาหร่ายทะเลลึกเหมือนได้สัมผัสกระบี่ ผิวดูฉ่ำ glow ใหม่ซิตราไทยออร่า
ปะถูเป็นไรอ่ะ ถูเป็นไรเนี่ย
มีกลิ่นปากแบบนี้ลองสูตรใหม่ยัง สูตรใหม่
ใหม่เหรอ
เนี่ย สูตรใหม่คอลเกตสูตรเกลือปรับปรุงใหม่ ช่วยดูแลเหงือกลดกลิ่นปาก เย็นสดชื่น ใหม่ต้องลอง
ดาวนี่
แค่ลูกเดียวซักคราบหนักได้เหรอ แค่เจลบอลลูกเดียวซักสะอาดกว่าสามฝา
ดาวนี่เจลบอลสูตรเข้มข้น ซักสะอาดกว่าสูตรน้ำสามฝา หอมสะอาด ซักสะอาดกว่าสามฝา ดาวนี่เจลบอล
Axe สเปรย์ระงับกลิ่นกายหรือน้ำหอม กลิ่นเห หงื่อ ต้อง Axe สเปรย์ระงับกลิ่นกาย หอม สดชื่น สยบกลิ่นกาย ช่วยปกป้อง สี่สิบแปด ชั่วโมง Axe กลิ่นหอมสดชื่น
ありのままの自分らしく綺麗でいること。似顔イマジネーションカラー。
รีบขึ้นเวทีเร็ว
ผิวใสมาก รู้เลยใช้อะไร Pond's ทรี ดี Glow Serum เหนือกว่าวิตามินซี สิบห้า เท่า ดูกระจ่างใส ดูเรียบเนียน ดูอิ่มน้ำ เผยผิวเกาหลี สาม ดี ใหม่ Pond's เซรั่ม
พี่กู้ได้สามหมื่น
เอาหมื่นเดียว
ชีวิตต้องวางแผน อาจผิดแผน
อีกสองหมื่นน่ะอยู่ในบัตร
พอเหอะ
เงินติดล้อให้บัตรด้วย
ช่วยบำรุงผิวนุ่มทุกครั้งที่อาบด้วย ครีมอาบน้ำลักซ์สูตรใหม่ หอมกลิ่นละมุนของดอกซากุระผสาน moisturizing essence สองเท่าและไฮยาลูรอน ช่วยบำรุงผิวทุกครั้งที่อาบ เพื่อผิวดูนุ่ม ดูชุ่มชื่น ฉ่ำน้ำ ใหม่ลักซ์ดิวอี้ซากุระ
จะจำทำไมไม่รู้ เรื่องราวที่ดีวันนั้น
ถ้าอยากรู้ร้านไหนดี ร้านไหนเด็ดติดตามในผู้หญิงทำมาหากินเป็นรายการต่อไป
คอดี้พลัสถั่งเช่าที่อาจารย์วิโรธมั่นใจ ใหม่บิเรกันแดดสูตรน้ำแบบซอง
เอาล่ะคุณผู้ชมครับ กลับมาบันเทิงช่วงนี้ได้เวลาชมมิวสิกวิดีโอเต็มๆกับเพลงใหม่ของพี่มาเรียมเกรกันแล้วครับ
ใช่แล้วค่ะ บอกเลยว่าเพลงนี้แทนใจคนลืมยากจริงๆคุณผู้ชมค่ะ แล้วที่สำคัญเพลงนี้ถูกนำไปใช้ในละครพายุทราย ที่กำลังจะลงจอวันจันทร์หน้านี้แล้วด้วยอ่ะจะแทงใจดำใครบ้าง
ครับ
ไปติดตามมิวสิกวิดีโอเพลงนี้พร้อมกันกับหัวใจเลือกจำค่ะ